คนเก่งของลูกเหนื่อยมามากแล้ว โบขีดกลางแบม สุดอาลัยสูญเสียคุณแม่หม่อมราชวงศ์สิริญาดา วอนวัน ขอให้แม่นอนหลับให้สบาย คนเก่งของลูกเหนื่อยมามากแล้ว โบ ชยาดาขีดกลางแบม จอนิตา สุดอาลัยสูญเสียคุณแม่หม่อมราชวงศ์สิริญาดา วอนวัน ร่วมแสดงความเสียใจ โบ ชยาดา โพสต์อาลัยสูญเสียคุณแม่ โดยเผยภาพคุณแม่ลงอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นสุดเศร้าอาลัยคุณแม่ว่า Goodbye to my beautiful mom กราบลาคุณแม่หม่อมราชวงศ์สิริญาดา วอนวัน คนเก่งของลูก คุณแม่เหนื่อยมามากแล้ว ขอให้แม่นอนหลับให้สบาย โบดีใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่ และได้มีโอกาสทำหน้าที่ลูกอย่างดีที่สุด โบรักแม่สุดหัวใจค่ะบ้าน แบม จอนิตา พี่สาว โบ ก็โพสต์อาลัยคุณแม่เช่นกัน โดยย้อนภาพคุณแม่และเจ้าตัวในวัยเด็ก พร้อมข้อความอาลัยถึงคุณแม่ เป็นอีโมจิยกมือไหว้และหัวใจสีดำแคปชั่นว่าเบอร์บัมจานิสตา and mom เบอร์บัมจานิสตา สองพันยี่สิบสาม ท่ามกลางคนบันเทิงต่างเข้ามาร่วมแสดงความเสียใจด้วยจำนวนมาก